สวัสดีครับทุกคน พบกับ forfun Channel สูตรเปิดแพ็ค Iconic Moment FC Barcelona ครับ แอบ เสียใจเล็กๆนะครับ แต่ก็ดีใจนิดๆ เพราะว่าเนม่าไม่มาเนาะ หลายคนที่รอคอยนะครับ ก็ยังดีครับ ไม่ต้องเสียทองเพิ่ม จากแพ็คที่แล้ว บางคนก็ไม่ต้องเจ็บตัวเพิ่มเนาะ สูตรนี้เป็น ไอ ดี ทดลองสูตรครับ ของคุณเคนจากนนทบุรีครับ ขอบคุณทุกๆ ไอ ดี ทดลองสูตรนะครับ เดี๋ยวจะทยอยเคลียร์ให้จบภายในคืนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเว้นระยะเวลาเนาะ ก็โยฮันครับ หลายคนหมายปองไว้ยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเปิดได้ก็ต้องจะเอาคลิปมาลงให้ให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันนะครับ สูตรเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งของการเปิดครับทุกคนผมย้ำไปทุกคลิปนะครับ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครอยากเอาไปลองก็เอาไปลอง ส่วนใครไม่เชื่อก็กดผ่านได้เลยครับ ส่วนใครจะเรียกสูตรหรือไม่เรียกสูตรไม่ใช่ประเด็นครับ ผมไม่บังคับให้ใครมาเรียกตามเนาะ ผมเรียกสูตรเพราะว่ามันง่ายต่อการสื่อสารครับ เป็นเพียงแนวทางแล้วก็ความน่าจะเป็นที่ คาดการณ์ของผมเองนะครับ สูตรนี้ สองตัวเดียวครับ เปิดดูข้อมูล อินเนสตา ครับ สองครั้งนะครับ แล้วกดซ้ายค้างไว้ห้าวิครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยมือครับ ก็ยังยืนยันคำเดิมว่า สอง ตัวเดียวใช้ได้ทุกแพ็คนะครับ จะลองใช้กับ ไอ ดี ตัวเอง ไม่ว่าจะจะมาแพ็คไหนนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อยากให้ทุกคนได้ประหยัดทองกันครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเปิดให้สูงขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับคนที่มาดูคลิปใหม่นะครับ เอาเป็นไปเอาไปเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเอาไปลองใช้ปรับใช้กับ ไอ ดี ของตัวเองนะครับ มันอาจจะไม่ได้ทุก ไอ ดี หรอกครับ หรืออาจจะไม่ออกทุกครั้งนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะกลับมาออกเหมือนเดิมอีกเนาะ การเปิดสองตัวเดียว เปิดดูไอคอนตัวไหนก็ได้ครับ แต่คลิปนี้เปิด อินเนสตาเนาะ ถ้าเปิดอินเนสตาแล้วไม่ออกนะครับ แนะนำให้เปิด ลองกดสองตัวเดียวตัวอื่นดูนะครับอิน ไอคอนตัวอื่นนะครับเผื่อจะเข้ากับ ไอ ดี ตัวเองเนาะ ผมเชื่อว่าการกดตัวอื่นก็ออกเหมือนกันนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะอาจจะไม่ออกตัวที่เรากดก็ได้นะครับ ส่วนมากก็จะไปออกอีกตัวหนึ่งเนาะ ย้ำอีกครั้งครับ สูตรเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งของการเปิดครับ เอามาให้เป็นแนวทางเพื่อทุกคนได้ลองเอาไปใช้กันนะครับ อยากให้ทุกคนได้ประหยัดทองกันครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ให้เข้าไปเปิดดูสเต็ปการเปิดก่อนนะครับ ก่อนเปิดก็ ก่อนใช้สูตรก็ให้เข้าไป เปิดการ์ดบอลทองทิ้ง สามถึงห้า ใบก็ได้เนาะ ถ้าถ้ามีเยอะนะครับ หรือไม่ก็แนะนำให้เล่นออนไลน์นะครับ ที่ อีเวนต์หรือว่า match day ถ้ามาเนาะ match day ถ้าถ้ามาวันศุกร์นะครับ ก็ให้ลองไปเล่นดูนะครับ ออนไลน์สักหนึ่งถึงสามแมตช์นะครับ ค่อยมาเปิดสูตรเนาะ เปิดทีละสามร้อยทองครับทุกคน ถ้าไม่ได้ก็หยุดเนาะ ตั้งงบไว้ให้ประมาณหกร้อยทองครับ สองตัวเดียวใช้ได้ทุกแพ็คครับ ย้ำอีกทีเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเปิดได้ไอคอนที่ต้องการครับ อย่าลืมนะครับ สนับสนุนช่อง forfun Channel เรื่องง่ายๆที่ทุกคนทำได้ เพียงแค่ไม่กดข้ามโฆษณาครับ คลิปนี้ทำเร็วไปเร็วครับ ก็เจอกันคลิปหน้าโยฮันครับมาแน่นอน เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับ ฝากคนที่เข้ามาดูใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ไอคอนที่ต้องการนะครับ forfun Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย